สวัสดีครับ ทักทายสหายสายป่าและผู้รับชมนะครับ มื้อนี้ครับอยู่บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ ข้าวกำลังเขียวขจีเลยพี่น้องนะครับ ต้นไม้ก็กำลังงาม นี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะครับ บนคันนานะครับ หลายสิบปีแล้วนะครับพี่น้อง ครบ 10 พอดีเนาะนะครับ <laughs> ปี 58 นะครับพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ได้นำต้นไม้มาปลูกนะครับ มีพวกไม้ประดู่ไม้ยูงนะครับพี่น้อง เน้นประดู่กับไม้ยูงเนาะ เพิ่นให้มาปีนั้นนะครับ ต้นใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ 10 ปีนะครับนี่ ไม้ประดู่สวยงามนะครับ แล้วก็นี่ไม้ยูงครับ ไม้ยูงนี่ก็สวยงามนะครับ ต้นอาจจะบ่ได้ยืนตรงนะครับพี่น้อง ขึ้นมาก็บุดๆเบี้ยวๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง ปล่อยให้รอดแล้งเอาเองนะครับ อาศัยได้ร่มเงาครับพี่น้อง นะ อยู่คันนานี่ก็นี่ครับ ได้ร่มได้เงาครับ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้ นี่ครับ ร่มเงาเย็นสบายนะครับ เวลาลงมาตัดหญ้านะครับ ลงมาเฮ็ดกิจกรรมในนาก็พอได้อาศัยฮ่มนะครับ ปีนี้ข้าวก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง ข้าวงามอยู่ไฮ่นี่นะครับ กำลังจะใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวดอนะครับนี่ <laughs> ใส่ข้าวเจ้ากข 15 นะครับ อันนี้ 3 ปีครับ ต้นนี้ 3 ปีครับ กฐินเทพา ใหญ่เร็วครับพี่น้อง เป็นฮ่มเป็นเงาได้ดีครับ อีกบ่โดนก็ได้ใส่เนื้อไม้แล้วครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นอินทนิลครับ ได้มาเอามาปลูกไว้ ต้นที่งามที่สุดอยู่ในบริเวณนี้ก็คือจะเป็นต้นนี้แหละครับพี่น้อง หลายๆรอบก็ลงไปหลายคลิปแล้วครับ ต้นนี้ <laughs> นะ วงรอบใหญ่เลยครับพี่น้อง ไม้ยูงครับต้นนี้ แต่ว่าช่วงที่มันตรงนี้ก็บ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องนะ เมตร เกือบๆ 2 เมตรครับตรงนี้ ก็มีอีกช่วงหนึ่งขึ้นไปนะ ไปหางานั่นนะครับ ก็เสียดายอยู่ครับว่าบ่ได้ตกแต่งไว้แต่แรกเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ไม้แบบต้นตรงๆยาวๆนะครับ เอา ก็ถือว่าเอาร่มเอาเงาครับ แล้วก็เอาต้นพันธุ์นะครับ ไม้ยูงครับ ช่วงนี้ก็มีบางต้นครับที่ออกดอกนะครับ ออกดอกติดฝัก บางต้นก็บ่เป็นนะครับ นี่อย่างเช่น ต้นนี้บ่เป็นนะครับนี่ อ๋อ เป็นอยู่ครับ เป็นอยู่ เป็นอยู่บ่หลาย ผมก็ลืมเบิ่ง <laughs> ขอโทษด้วยพี่น้อง นี่ครับ เป็นดอกแล้วนะครับ ต้นอยู่แคมบ้านพุ้นครับ แคมเถียงนาพุ้น ดอกเต็มนะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่ามันระบบการเติบโตบ่ค่อยดีปานใด นี่ก็เริ่มมีดอกเด้อพี่น้อง นี่ครับ พุ่น ที่แถวพุ่นก็มีครับ ตัวผึ้งตัวแมลงภู่เยอะแยะเลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นการปลูกไม้ไว้บนคันนาครับ ผมอยากปลูกนะครับ พี่น้อง อยากได้ต้นไม้นะครับ นั่นต้นหนึงก็อนุรักษ์เอาไว้ อันนี้เป็นต้นที่เกิดขึ้นเองนะครับ ตามธรรมชาติ ไม้ดู่ครับต้นนี้ 10 กว่าปีแล้วนะครับ อย่างสวยนะครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำครับพี่น้อง แถวนี้ถมบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเป็นทางน้ำผ่านนะครับ ต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ผมปลูกกล้วยไปพร้อมนะครับนั่น ตรงนั้นปีนี้บ่เฮ็ดนาใส่นะครับ เอาคันนาออก บริเวณไฮ่นี่ก็ผมปลูกผสมครับ ข้าวก็ปลูกนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกผักบุ้งนะครับ พอได้เก็บกินนะครับเนาะ เก็บกินเก็บแบ่งปันนะครับ พี่น้อง แถวๆในบ้านนะครับ กำละ 5 กำละ 5 ละ 10 <laughs> นะครับ พอได้ค่าปุ๋ย อันนี้ก็ข้าวเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ข้าวญี่ปุ่น <laughs> เอามาหว่านไว้น้อยหนึ่ง ได้พันธุ์มาน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ปลูกเพื่อรักษาเมล็ดพันธุ์เอาไว้เนาะครับเนาะ อันนี้ต้นหว่านนี่ก็อยู่นำไฮ่นำนาก็เยอะแยะครับ สวยงามเลยพี่น้อง ช่วงหน้าฝนบ่อึดแต่แนวสิเบิ่งครับ หญ้าก็กำลังงาม นี่อีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ปลูกปีเดียวกันครับนี่ ปี 58 ต้นนี้ก็ 10 ปีเลยได้ไม้ดู่ครับพี่น้อง ไม้ประดู่นะครับ พุ่นนะครับ ได้ต้นพันธุ์มาจากทางศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้ก็สวนมะละกอครับ พอได้กิน ข้างในก็จะเป็นกล้วยแล้วพี่น้อง ข้างในก็เป็นกล้วย ปลูกไว้พอได้กินคือกันครับพี่น้องนี่ ต้นตองตึงครับ ไม้กุงนะครับ ต้นเก่าแก่นะครับ ก็ปล่อยไว้ให้เขาเติบโต อยู่ตามพื้นเขานี่เชื้อเห็ดหลายนะครับนี่ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากนะครับ พี่น้อง เต็มนะครับ ตัวนี้ก็หลายปีแล้วครับ เพิ่งใหญ่ ต้นไม้นี่บางต้นนะครับ มันจะโตแบบ ถ้าระบบฮากมันบ่ทันได้ไปได้มานี่ มันก็จะบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้ามันยืน เอิ้นว่ามันตั้งโตได้แล้วเนาะ ระบบฮากมันกระจายนี่มันจะพุ่งครับ ปีเดียวนะครับ 2 ปีขึ้น แต่ว่าถ้าช่วงที่มันขิงๆอยู่นั่น อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะบ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าระบบฮากมันเดินแล้วนะ พุ่งแป๊บเดียวครับ ผมเห็นหลายต้นแล้วครับ อยู่ในเขตของป่าของผมนี่ บางต้นรอเป็น 2 ปี 3 ปีนะครับ จั่งขึ้น อันนี้ก็ไม้กระถินเทพานะครับ นี่ต้นที่มันอยู่ทางในนี่ครับ ต้นตรงงามเลยพี่น้อง ดิ่งเลยครับนี่ ได้ใส่เนื้อไม้นะครับ อันที่เห็นกองๆอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้ครับ <laughs> อันนี้เป็นทดลองนะครับ ผมเอาไปขุดเอาด่างปวกครับ ปวกที่เป็นปวกเห็ดนะครับ ขุดเอามาไว้ในพื้นที่นะครับเนาะ เอามาเลี้ยงต่อ อยู่เด้ครับ มื้อก่อนเนี่ยผมก็เปิดไปแล้วรอบหนึ่ง บ่ทันอยากซูนเขาอีกนะครับ เขาก็ปล่อยให้เขาแบบว่าได้ลงไปอยู่ในพื้นที่นะครับเนาะ ได้มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปวกที่เป็นปวกที่เกิดเห็ดปวกนะครับ ขุดมาเบิดด่างเลยนะครับเนาะ ให้เขามาอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ เอา พุ้นละ ปีหน้าพุ้นครับ เทื่อเขาขยายตัวออกไปในบริเวณนี้เนาะ ลองเบิ่งครับว่าผมจะประสบความสำเร็จบ่ ผมเห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วนะครับ เพิ่นขุดมาฝังไว้นะครับ ปีนี้เพิ่นชวนพาเฮ็ดวิธีนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วก็เลยลองเบิ่งเนาะครับ พี่น้อง ทดลอง เผื่อมันสำเร็จ <laughs> ต้นไม้ก็กำลังงามพุ้นนะครับ ในป่าของผม ป่าพื้นที่ 1 ไร่นะครับ ต้นไม้เกือบ 1,000 ต้นครับพี่น้อง อัดแน่นเลยนะครับ ผมปลูกแบบถี่ๆนะครับพี่น้อง อยากได้ไม้หลาย อันนี้ก็เป็นระบบน้ำ ขึ้นแท่งพอได้ปล่อยใส่เนาะครับเนาะ ใส่ในบ้านในเฮือนนี่แหละครับ อันนี้ก็ต้นพะยูง ทางในก็จะเป็นไม้แดงนะครับ ไม้ประดู่ ต้นกล้วย อันนี้ไม้ดู่ต้นนี้ก็นี่ ไม้พะยูงต้นนี้ครับพี่น้อง ก็อายุส่ำกันครับกับต้นที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ นะ ตัวนี้สูงตรงดีนะครับ ข้างบนนี่ก็มีแต่พุ้นนะครับ กระทกรก พุ้นครับ เสาวรสกระทกรกเต็มไปหมดนะครับ ว่าผม นี่ครับ นี่ เป็นเครือกระทกรกนะครับนี่ เป็นเครือเถาใหญ่เลยนะครับนี่ หลายปีแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาขึ้นเลย คุณนะครับ หน่วยเขาเต็มไปเบิดนะครับ วิธีปลูกกับปลูกบ่ยากครับพี่น้อง เอาหน่วยสดๆจังซี่นะครับ ไปฝังไว้โลดครับ ตรงใดที่เราอยากให้เกิดนี่ครับ แล้วก็ทุบให้มันแตกจักหน่อยนะครับ ให้เมล็ดเขาออกมาจังซี่ครับ เขาจะเกิดขึ้นเองครับ แข็งแรงครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่จะมีต้นใหม่ๆเกิดขึ้น นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ยางนาปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ กำลังงามเลยพี่น้อง พู้นนะ ใบสวยงาม สวยงาม สวยงาม ครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศนะครับเนาะ ในสวนป่านะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกบนคันนา แล้วก็ขึ้นมาแถวบ้านพี้ละครับ เป็น ถือว่าเอามาอัปเดตนะครับเนาะ นะ การเติบโตนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับเนาะ จั่งใดก็มีโอกาสก็จะสรรหานะครับ นะ ต้นไม้งามๆครับ มาสู่พี่สู่น้องได้รับชมนะครับเนาะ นะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเนาะ ผู้ที่มีใจรักในการปลูกต้นไม้นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเด้อ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ คลิปนี้จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม